มาลงไง
เนี่ยทานสดๆในสวนนะจะอารมณ์จะประมาณนี้
สุดยอดเลยอ่ะสุดยอดเลยครับ สุดยอด
เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าเนื้อกวางเราจะทำอะไร
เท้าใครอ่ะ
นะครับ
ลงมาลูกค่อยๆลงค่ะ
บาฮี
ย่างน่าจะอร่อยพี่
แต่ผมมีก้อยอยู่สี่ถุง มีลาบอยู่สี่ถุง
ครับ
มีต้มอีกสี่ถุง
พี่โทรมา
ไก่ย่างอีกโอ้เยอะแยะหลายตัว
พี่โทรมาสั่งก่อนแล้วจ้ะ
ฮะตอนนั้น3:23ที่รับโทรศัพท์ปุ๊บผมก็รีบสั่งเลยครับฮะ
ช่องชินโจมอเตอร์คอร์สลุมบินซกกราแล้วก็พานมงกยอกยก็ขอขอบคุณ พี่สำเรืองพี่นงรำไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับที่มาเยี่ยมเยียน
สา ธุ
มาเยอะครับมาเยอะครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวนเลยครับโอ้โห
ต้องขอขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
วาสนาของข้าน้อย
อ่า
ที่ได้ฮู้จักกันเพิ่น
เออ
ครับ
ปกติบ่มีโอกาสได้ดอกมาเข้ามาเบิ่งจังซี่